ก็สวัสดีทุกท่านนะครับรวมถึงประชาชนที่อาจจะกําลังติดตามฟังการถแถลงข่าวสดในครั้งนี้อยู่นะครับสืบเนื่องจากสถานการณ์การประทะกรักันระหว่างประเทศไทยและกัมพูชานะครับครั้งล่าสุดที่ดําเนินต่อเนื่องมาจนเข้าสู่วันที่3ตัวผมเองในฐานะผู้นาฝ่ายค้านได้ติดตามสถานการณ์ด้วยความเป็นห่วงต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้ง6จังหวัดซึ่งส่งผลให้มีคนที่ต้องอพยพมากกว่า10,000แคน มีโรงเรียนและโรงพยาบาลที่ต้องปิดทําการไปเป็นจํานวนมากผมเองต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของทหารทั้งสี่นายที่เสียชีวิตระหว่างการประทะและขอส่งกําลังใจให้กับทหารอีกจํานวนมากที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ในขณะนี้ผมยืนยันครับว่าความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนและชีวิตของทหารไทยนั้นไม่ควรต้องมาสูญเสียกับสงครามที่ไม่มีความจำเป็น เช่นเดียวกับชีวิตของคนเรือน17รายและทหารอีก18นายที่ได้สูญเสียชีวิตจากการสู้รบในละลอกแรกเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนนับแสนคนคนแก่เด็กเล็กสัตว์เลี้ยงต่างๆไม่ควรต้องได้รับผลกระทบจากการที่เราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้หากรัฐบาลได้จัดการอย่างเด็ดขาดต่อปัญหาซึ่งเป็นหัวใจของเรื่องนี้ นั่นก็คือขบวนการสแกมเมอร์ซึ่งหล่อเลี้ยงระบอบคุณเซนทุกท่านครับวันนี้เสียงเรียกร้องจากประชาชนก็คือต้องการการจบปัญหาในเรื่องนี้อย่างถาวรแต่คำว่าการจบปัญหาในเรื่องนี้หรือเอ็นเกมที่ผมได้สื่อสารไปเมื่อวานฉากจบของเรื่องนี้พวกเราได้มองเห็นอย่างตรงกันหรือไม่การต่อสู้การสู้รบเพื่อช่วงชิงประเทศการรบให้จบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เป,เป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติในยุคปัจจุบันเพราะจะทําให้เกิดความสูญเสียเสียหายมหาศาลต่อทหารฝั่งเราเองและประเทศไทยเองก็จะถูกโจมตีจากนานชาชาติในฐานะประเทศผู้รุกรานการจบปัญหาที่แทจจจ้จริงจึงหมายถึงการคืนชีวิตป,ปกติสุขสู่พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ทุกคนไม่ต้องอยงู่อย่างหวาดระแวงการทำมาค้าขายตามแนวชายแดนกลับมาเป็นปกติปกติสุขเหมือนในอดีต ตัวผมเองเห็นด้วยอย่างยิ่งกับคำพูดของรองแม่ทัพภาคที่สองพลตรีนัทศรีอินครับที่ท่านได้ออกมาแสดงความคิดเห็นก่อนหน้านี้ว่าไม่มีการรบใดไม่จบด้วยการเจรจาดังนั้นโจทย์ของเราในวันนี้เพื่อนำไปสู่ฉากจบที่สุดท้ายก็ต้องจบด้วยการเจรจาจึงจะต้องดำเนินการด้วยสามหลักการที่สำคัญดังต่อไปนี้ข้อที่หนึ่งครับการ ใช้กำลังทางการทหารต้องมีไว้เพื่อการดูแลปกป้องอธิปไตยเป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศเป็นไปตามกฎการใช้กําลังและการตอบโต้อย่างได้สัดส่วนเพื่อหยุดยั้งการคุกคามของกัมพูชาข้อที่2ครับการดําเนินการทุกอย่างจะต้องดําเนินการด้วยความระมัดระวังไม่ปฏิบัติเกินหลักสากลจนไทยเป็นฝ่ายเพลียงพ้ําไปตกหลุมพรางของคุณเซน ว่าเรากําลังเป็นฝ่ายรุกรานก่อนข้อที่3ครับการใช้การทูตกดดันกัมพูชาให้กลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาโดยร่วมมือกับนานาชาติการใช้กลไกระหว่างประเทศเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประเทศไทยมากที่สุดเช่นการใช้เรื่องสแกมเมอร์เป็นธงนำครับดึงความร่วมไม้ร่วมมือกับชาติมหาอำนาจและทุกประเทศทั่วโลกในการอยู่ข้างประเทศไทย เพื่อปราบปรามแกมเมอร์และการฟอกเงินผมขอตั้งข้อสังเกตดังต่อไปนี้ครับว่าจุดเริ่มต้นของปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชานั้นรวมถึงสาเหตุการประทะครั้งที่แล้วรวมถึงครั้งนี้ล้วนเกิดมาจากสาเหตุเดียวกันนั่นก็คือความพยายามในการปกป้องเครือข่ายแกมเมอร์ที่หล่อเลี้ยงระบอบคุณเซนการประทะครั้งล่าสุดก็เกิดขึ้นหลังจากการอายัดทรัพย์สินของเบนสมิธยิมเลียก ก็อ่านเชิญจื้อที่ปรึกษาคนสนิทของคุณเซนที่ดูแลอาณาจักรคาสิโนและสแกมเมอร์ทั้งในกัมพูชาและในต่างประเทศด้วยเหตุนี้ผมจึงขอให้รัฐบาลพิจารณาให้ดีครับว่าการประทักันในครั้งนี้เป็นเพียงแผนการเบี่ยงประเด็นของคุณเซนหรือไม่และเหตุที่รัฐบาลทุ่มเทกับการสู้รบอย่างเต็มที่กำลังกลายเป็นการเดินตามแผนการของคุณเซนหรือเปล่า ที่ต้องการพลิกสถานการณ์จากการที่โลกกําลังล้อมกัมพูชาด้วยประเด็นสแกมเมอร์กับกลายให้โลกมาล้อมไทยเองด้วยข้อหารุกรานประเทศที่อ่อนแอกว่าหากรัฐบาลต้องการเพียงแค่คะแนนนิยมครับหรือการเดินตามไปการตามกระแสะชาตินิยมการรบโดยใช้กําลังทางการทหารแบบให้สุดซอยอย่างที่กําลังทาอยู่ก็อาจจะตอบโจทย์ตามนั้นแต่หากเรามีเป้าหมายร่วมกันครับว่าจุดจบ ที่แท้จริงของเรื่องนี้คือการทำทุกวิถีทางเพื่อให้เดินไปสู่สันติภาพและความมั่นคงถาวรที่ยั่งยืนเพื่อปกป้องประชาชนไทยตลอดตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชานั้นรวมถึงการปกป้องชีวิตของทหารทุกนายไม่ให้ต้องสูญเสียมากไปกว่านี้วิธีการออกจากปัญหานี้จึงไม่ใช่เพียงแค่การปฏิบัติทางการทหารเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่รัฐบาลต้องเปิดแนวรบทั้งสาแนวรบดังที่ผมได้ มีการสื่อสารไปก่อนหน้านี้ซึ่งผมจะขออธิบายเพื่อเพิ่มเติมความชัดเจนในการถแถลงในวันนี้ครับข้อที่1นครับแนวรบทางการทาหารขอยืนยันอีกหนึ่งครั้งว่าการใช้กำลังทหารนั้นต้องเป็นวิธีการสุดท้ายใช้เท่าที่จำเป็นเมื่อเครื่องมืออื่นๆถูกใช้ไปจนหมดแล้วและไม่ได้ผลและหากมีเหตุให้เกิดขึ้นรัฐบาลก็ต้องดำเนินการไปภายใต้ก,กฎกติกาสากล เป็นที่ยอมรับตามกฎระหว่างประเทศและนานาอารยประเทศเพื่อปกป้องให้ไทยไม่ตกอยู่ในฐานะผู้รุกรานรังแกรประเทศที่อ่อนแอกว่าซึ่งประเด็นที่กัมพูชาเป็นซึ่งประเด็นนี้เป็นประเด็นที่กัมพูชาใช้โจมตีประเทศไทยมาโดยตลอดจากสถานการณ์ขณะนี้ครับกัมพูชาใช้อาวุธหนักโจมตีตอบโต้ไทยรัฐบาลควรตัดสินใจทางการอาหารโดยยึดหลักการปกป้องตอนเองตอบโต้อย่างได้สัดส่วน เป็นไปตามหลักสากลว่าเราใช้กำลังทาาหารอย่างเข้มแข็งนั้นเพื่อการจัดการภัยคุกคามเฉพาะหน้าไม่ใช่เพื่อการรุกรานแต่อย่างใดผมขอให้รัฐบาลคำนึงถึงการจำกัดขอบเขตการรบครับการตอบโต้อย่างได้สัดส่วนเหมาะสมโดยมุ่งเน้นการลดระดับความตึงเครียดทางการทหารผ่านการใช้แนวรบที่สองนั่นก็คือแนวรบทางการทูตไปพร้อมๆกับทางการทหารด้วย ในด้านแนวรบการข่าวสารและการทูตครับท่าทีของนายกรัฐมนตรีเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อประเทศไทยนั่นคือการบอกว่าจะไม่มีการเจรจาสันติภาพอีกต่อไปเพราะแม้แต่รองแม่ทัพภาคสองก็ยังเคยยืนยันว่าไม่มีการรบใดไม่จบลงที่โต๊ะการเจรจาในทางกลับกันครับการรบเป็นส่วนหนึ่งของการกดดัน ให้กัมพูชาซึ่งไม่ให้ความร่วมม,วม,มือต้องกลับมายอมร่วมเจรจาตามข้อตกลงสันติภาพที่ได้มีการลงนามกันไปก่อนหน้านี้แต่คุณอนุทินกลับเป็นฝ่ายปฏิเสธการเจรจาเสียเองกำลังทำให้ประเทศไทยตกเป็นฝ่ายเสียเปียกกำลังกลายเป็นผู้กระทำความผิดในสายตาประชาคมโลกซึ่งคนที่กำลังได้รับผลประโยชน์มากที่สุดจากท่าทีของนายกรัฐมนตรีไทยในขณะนี้ก็คือ ระบอบคุณเซนนั่นเองในขณะที่การรบกําลังดําเนินการอยู่ครับรัฐบาลต้องตระหนักไว้อยู่เสมอว่าการดําเนินการทางการรบนั้นมีไว้เพื่อการป้องกันตัวเองและเพื่อบังคับให้กัมพูชากลับมาทําตามข้อตกลงสันติภาพกวัวลาลัำเปิ์โดยครั้งนี้ต้องมีการปรับการทํางานของ a อ t หรือผู้สังเกตการอาเซียนให้ทํางานอย่างเต็มที่และมีความหมาย เป็นคนกลางที่ทําหน้าที่ตรวจสอบการฝ่าฝืนข้อตกลงสันติภาพที่ได้รับการยอมรับจากประชาคมโลกซึ่งจะเป็น,นกลไกสําคัญในการป้องกันการกลับมาปะทะกันซ้ําอีกหนึ่งครั้งในอนาคตนอกจากนี้รัฐบาลควรเดินหน้ากดดันกัมพูชาในเวทีออตตาวาคอนเวนชั่นเช่นที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศท่านเสียศักคงเกียริแก้วเพิ่งดําเนินการไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามาสู่แนวรบที่3ครับนั่นก็คือแนวรบ การปราบปรามแกมเมอร์เพื่อให้แนวรบทางการทูตของไทยบรรลุผลสำเร็จและโลกล้อมกัมพูชารัฐบาลต้องเปิดแนวรบล้อมกัมพูชาด้วยการปราบสแกมเมอร์อย่างด้วยการเดินหน้าอย่างสุดซอยในการขุดรากถอนโคนขบวนการสแกมเมอร์ซึ่งเป็นหัวใจของระบอบคุณเซนกระทรวงการต่างประเทศต้องดำเนินการตามแผนการประสานความร่วมมือกับแต่ละประเทศในการจัดการสแกมเมอร์ให้สิ้นซาก โดยใช้การประชุมนานาชาติว่าด้วยการปราบสแกมเมอร์ที่จะมีขึ้นในวันที่17-18ทถึง18ธันวาคมนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดผลักดันบทบาทไทยให้เป็นเจ้าภาพหลักในเรื่องนี้ครับและประสานความร่วมมือกับนานาชาติให้ได้ดังที่พักประชาชนและภาคประชาชสังคมได้เคยนำเสนอแนวทางในเรื่องนี้ไว้นอกจากนี้รัฐบาลยังต้องสั่งการให้ปปง เดินหน้าอายัดทรัพย์สินบุคคลไทยครับที่เกี่ยวข้องกับขบวนการสแกมเมอร์ไม่ใช่ตัดตอนแค่การดําเนินการยึดทรัพย์แค่ชาวต่างชาติอย่างเบนสมิธเฉินจือ้อกกอานและยิมเลียกเพราะถ้าหากรัฐบาลไม่จริงจังในเรื่องนี้การให้กระทรวงการต่างประเทศประสานความร่วมมือกับนานาชาติในฐานะเจ้าภาพก็จะกลายเป็นเพียงแค่ละครปาหีตบตาชาวโลกประเทศไทยก็จะกลายเป็นตัวตลกในสายตานานานชาติ ทุกท่านครับการยึดหลักการเช่นนี้ไม่เพียงจะนำไปสู่การจบปัญหาในระยะยาวแต่จะทําให้ไทยไม่เสียเปรียบในเวทีโลกสามารถที่จะตอบโต้คุณเซนได้อย่างเดือดกว่าทั้งในระดับแนวรบทางการทหารการข่าวและการทูตสุดท้ายผมย้ำว่ารัฐบาลไทยต้องตั้งหลักให้มั่นครับว่าแนวรบที่สำคัญในตอนนี้คือการทูตควบคู่กับการทหารโดยมุ่งเป้ากับการ กลับไปสู่การกดดันกัมพูชาให้กลับสู่โต๊ะเจรจาโดยใช้การปราบสแกมเมอร์เป็นหัวใจในการดําเนินการหยุดเดินอ้อมครับต้องพุ่งเป้าสู่แกนกลางของปัญหาเราจะต้องพลิกวิกฤตการณ์ในครั้งนี้เป็นโอกาสในการกวาดล้างกลุ่มชนชั้นนาที่หากินบนความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนหยุดสร้างสงครามเพื่อกลบเกลื่อนอาชญากรรมที่ตัวเองเป็นคนก่อโดยใช้เลือดเนื้อของชีวิตทหารและประชาชนเป็นตัวประกัน สำหรับการถแถลงการอเนี่ยเป็นทางการในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเชิญทางสื่อม,มวลชนได้ตั้งคําถามได้เลยครับ ผมย้ำอีกหนึ่งครั้งตามถแถลงการที่ได้ลงรายละเอียดมากขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าการใช้กําลังทางการอาหารต้องมีไว้เพื่อการป้องกันตัวเองการปกป้องอธิปไตยนะครับซึ่งต้องเป็นไปตามหลักสากลแล้วก็เป็นไปตามหลักความได้สัดส่วนนะครับแล้วก็ต้องพุ่งเป้าไปที่การที่เพื่อขจัดภัยคุกคามเฉพาะหน้านะครับถ้าการดําเนินการทางการอาหารเป็นไปตามหลักทั้งหมดที่ผมได้ว่ามาเมื่อสักครู่นี้เนี่ย

นะครับอย่างเวทีในการถแถลงวันนี้เนี่ยจริงๆก็อยากจะแนะนําท่านนายกรองกลับไปพูดคุยกับทางท่านรองแม่ทัพภาคสองนะร,รวมถึงฝ่ายความมั่นคงที่ผมได้บอกไปว่าท่านเองก็เคยได้ออกมาให้ความเห็นว่าไม่มีการรบใดไม่จบที่การเจรจานะครับผมเข้าใจความรู้สึกในความสูญเสียของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะอย,ายิ่งตามจังหวัดตามแนวชายแดนรวมถึงประชาชนทั่วทั้งประเทศที่ติดตามสถานการณ์ตอนนี้อยู่นะทุกคนอยากจบปัญหา แต่คําถามที่สําคัญที่จะต้องพูดคุยกันให้ตกผลึกร่วมกันซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องชี้แนวทางให้ประชาชนเห็นอย่างชัดเจนนะว่าจุดจบที่แท้จริงของสถานการณ์ไทยกัมพูชานั้นอยู่ที่ตรงไหนนะครับสำหรับพวกเราเองเรายืนยันว่าจุดจบนะครับที่แท้จริงของเรื่องนี้ก็คือการคืนความมั่นคงคืนสันติภาพคืนชีวิตที่เป็นปกติสุข สู่พ่อแม้พี่น้องประชาชนนะครับตามแนวชายแดนซึ่งการจะทําเรื่องนี้ได้ก็ต้องใช้ทุกวิถีทางทั้ง3แนวรบนะครับในการกดดันให้กัมพูชาเนี่ยยอมที่จะกลับมาสู่การเจรจากับประเทศไทยนะครับการรบไปแบบการใช้กําลังาหารแบบสุดซอยเพื่อเข้าไปรุกรานหรือยึดครองประเทศเขาเนี่ยเป็นไปไม่ได้แล้วในโลกยุคปัจจุบันแล้จะทําให้ประเทศไทยเนี่ยข,ดขาดความชอบธรรมในเวทีโลกครับ ปัญหาตรงนี้ความจริงใจตองชัดไม่มีแม้แต่เดียวครับผมเองก็ไม่ได้ออกมาแสดงจุดยืนในเรื่องนี้เพราะคิดว่าทางรัฐบาลของกัมพูชายเองมีความจริงใจที่จะดําเนินการในเรื่องนี้นะครับแต่คําถามที่สําคัญก็คือเราจะกดดันเพื่อให้เขายอมที่จะเดินเข้าสู่โต๊ะเจรจาได้อย่างไรนะฮะดังนั้นการดําเนินการทางการอาหารนะครับอย่างที่ได้บอกไปแล้วถ้าต้องการที่จะขจัดภัยคุกคามเฉพาะหน้า เพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้เขาไม่ได้มีขีดความสามารถในการที่จะทําร้ายประชาชนคนไทยเป็นสิ่งที่สามารถทําได้ตราบใดที่เป็นไปตามหลักสากลปกป้องตนเองปกป้องอธิปไตยและเป็นไปตามหลักความได้สัดส่วนนะครับในขณะเดียวกันการใช้กําลังทางการทาหารอย่างเดียวก็ไม่เพียงพอทางการทูดก็ต้องดําเนินการไปนะครับซึ่งหัวใจของการดําเนินการทางการพูดที่สามารถดึงประเทศมหาอำนาจรวมถึงทุกประเทศทั่วโลกเนี่ย ให้เข้าข้างประเทศไทยเอาโลกล้อมกัมพูชาได้จริงๆเนี่ยก็ต้องใช้ในเรื่องของการปราบปารามแกมเมอร์เป็นแกนกลางของการดําเนินการทางการทูตนะครับกดดันประเทศกัมพูชาทั้ง3แนวรบนะครับทางการอาหารข่าวสารการทูตแล้วก็การปราบปารามแกมเมอร์ก็จะเป็นวิธีการที่ผมและพรรคประชาชนมองเห็นว่าเราจะสามารถกดดันนะครับกัมพูชาเนี่ยให้ยอมกลับเข้าสู่การเจรจาสันติภาพได้ครับ รเ,เรื่องนี้จริงๆได้สื่อสารมาก่อนหน้านี้หลายรอบแล้วนะครับก็เรายืนยันในเรื่องของหลักการที่รัฐรัฐบาลพลเรือนอยู่เหนือกองทัพนะครับการที่นายกอาจจะตีเช็คเปล่าให้กองทัพจัดการได้ทุกเรื่องก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องไม่สามารถที่จะปฏิเสธการดําเนินการใดๆของฝ่ายความมั่นคงได้นะครับเพราะนั้นอย่างที่ผมได้นําเรียนไปก่อนหน้านี้ว่าการใช้กําลังทางการทหารก็ต้องเป็นไปตามหลักการทั้งหมดที่ผมได้แถลงไปก่อนหน้านี้แล้วก็นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ที่มีความรับผิดรับชอบต่อ การบริหารสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยและกัม <Jim> พ <lamps> ูชาโดยตรงครับในกรณีที่ตีกระแสต่าวบอว่าอาจมเสให้ัเียมาตราในการีท่วไปครับา ครับก็การยื่นยติในลนักษณะนั้นก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลจะสามารถทําได้นะครับผมเองคงจะไปตอบแทนไม่ได้ว่าควรหรือไม่ควรยื่นนะครเ,เพียงแต่ว่าถ้าจะต้องมีการเ,เปิดอภิปรายขึ้นมาไม่ว่าเวทีใดๆก็ตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอภิปรายไม่ไว้วางใจพักประชาชนก็พร้อมที่จะเดินหน้าอย่างเต็มที่นะครับส่วนในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กําลังจะมาถึงนี้เนี่ยก็ขอให้ติดตามนะครับการทําหน้าที่ของ ของพรรคประชาชนนะครับซึ่งเราก็เองก็มุ่งหวังอยู่ว่าจะให้สามารถที่จะเดินหน้าไปได้ตามกรอบ MOA ครับ ณนนี้จริงๆต้องยืนยันนะว่าผมและพักประชาชนเองเนี่ยก็เราได้มีการหารือนะครับทั้งหน้าบ้านหลังบ้านกับเพื่อนสมาชิกรัฐสภามาโดยตลอดไม่ว่าฝ่ายใดนะฮะแต่ไม่มีการเจรจาตกลงใดๆนะครับว่าตกลงแล้วจะหลบให้ยื่นให้ไม่ยื่นให้ไม่เคยมีการพูดคุยอย่างนั้นใดๆทั้งสิ้นนะครเรามีการแสดงเหตุผลนะครับว่าวัตถุประสงค์ของพรคประชาชนในการ มีเซ็น MOA ให้เกิดขึ้นเพื่ออะไรนะครับเพื่อเดินหน้าสู่การเลือกตั้งไปพร้อมๆกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วการที่แต่ละพักแต่ละฝ่ายจะตัดสินใจในการยื่นยติไม่ยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือใช้ช่องทางอื่นๆเนี่ยก็เป็นสิทธิเต็มที่ของแต่ละพักแต่ละส่วนนะครับซึ่งในตัวของพรคประชาชนเองเนี่ยเราก็ยืนยันนะว่ายังไงขอดูนะครับการพิจารณารัฐธรรมนูญในวาระสองและวาระสามที่จะถึงนี้ก่อนนะครับซึ่งจะเป็น ประเด็นหนึ่งนะครับที่เราใช้เป็นส่วนสําคัญในการพิจารณาว่าจะยื่นหรือไม่ยื่นยเตีอภิปรายไม่ไว้วางใจครับหลักๆอย่างน้อยๆก็ต้องมีการพิจารณาผ่านนะครับในวาระที่สองแล้วก็ในวาระที่สนะครับแล้วก็ในส่วนของเนื้อหาสาระเองนะครับที่ตอนนี้เนี่ยผ่านออกมาจากชั้นกรรมธิการแล้วนะครับก็ ถ้าสามารถดําเนินการผ่านไปได้ทั้งอีก2วัรละที่เหลือนะครับก็ยังเชื่อว่าการดําเนินการไปตาม MOA เนี่ยก็ยังเดินหน้าอยู่ตามนั้นครับ <Hey. S 1> มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับครับ ครับก็มีมสสของพรรคประชาชนเองก็ติดตามในเรื่องนี้อยู่นะครับผมเองก็ยืนยันอีกหนึ่งครั้งว่าในปัญหาทุกๆเรื่องนะครับในส่วนของพรรคประชาชนเราก็ทําหน้าที่ฝ่ายค้านในการติดต่อ,อ,อติดตามตรวจสอบอย่างเต็มที่ครับ ครับก็ตามหน้าข่าวที่เกิดขึ้นนะครับจริงๆผมว่าสิ่งที่สําคัญที่สุดก็คือการเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพนะครับสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นก็คือในเรื่องของอาจจะเป็นข้อท้วงติงนะครับที่มีบางภาคส่วนออกมาแสดงออกในทางสาธารณะเนี่ยว่าอยู่ดีๆมีการเปลี่ยนในเรื่องของทีมที่มีการออกแบบงานต่างๆเนี่ย เกี่ยวข้องอย่างไรกับในเรื่องของฝ่ายการเมืองนะเพราะนั้นเนี่ยในเรื่องนี้เองผมเองก็อยากจะส่งคําถามกลับไปยังทางฝั่งร,รัฐบาลนะก็ไม่อยากให้เรื่องที่มีข้อกล่าวหาในการเป็นเรื่องจริงจริงๆรัฐบาลก็มีหน้าที่ในการจัดการเรื่องนี้ให้อย่างดีที่สุดครับครับก็ต้องเป็นสิ่งที่พวกเราต้องตั้งคําถามต่อรัฐบาลน,นะฮะว่าเหตุผลที่ทําให้เกิดปัญหานี้ขึ้นเนี่ยมีเหตุผลอะไรที่จะต้องมีการเปลี่ยน ในส่วนของทีมงานที่อยู่เบื้องหลังในการจัดงานในครั้งนี้ครับขอบคุณนะครับครับผมวันนี้ก็ถือว่าก็เป็นการนะครับขยายนะครับความนะครับสิ่งที่ทางหัวหน้าพักประชาชนโพสต์เมื่อวานนะครับกับประเด็นนะครับชายแดนนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆก็เดี๋ยวให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์กันต่อไปนะครับมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์อย่าลืมช่วยกันกดแชร์นะครับอย่าลืมช่วยกันสนับสนุนทางเราให้ยังคงทํางานรับใช้ทุกคนต่อไปได้ด้วยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับช่องของเราอยู่ได้จากการสนับสนุนของประชาชนเท่าน,นั้นนะครับถ้าคุณคิดว่าเรากำลังกำลังทําสิ่งที่มีประโยชน์นะครับสิ่งที่สาคัญนะครับก็อย่าลืมช่วยกันสนับสนุนช่องน,นี้ให้ยังคงมีชีวิตต่อไปได้ด้วยนะครับคนละสิบาท20บาท100บาท1,000บาทนะครับเดี๋ยวจะเดินทางไปที่สภาแล้วนะครับวันนี้มีกิจกรรมนะครับทางภาคประชาชนนะครับไปพบ นะครับเดินเท้านะครับไปพบนักการเมืองนะครับในเรื่องรัฐมนูญนะครับเดี๋ยวจะไปตามกันที่รัฐนูลนะครับยังไงผมขออนุญาตลาไปด้วยเพลงนี้อีกรอบนึงนะครับ

พพอร์ตได้ตามเลขบัญชีหน้าจอในะ QR Code เลยนะครับผม โอเคครับโอเคแค่นี้นะครับผมเจอกันใหม่นะครับในโอกาสต่อไปนะครับผมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ